ครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ่ได้ไปตกปลาไสครับ ฝนตกมา 2 อาทิตย์แล้ว มื้อนี้เอาปลาแซลมอนมาให้เบิ่งนะครับ นี่ละงานที่ผมเฮ็ดงานประจำ ขายอาหารญี่ปุ่นนะครับเนาะ มื้อนี้แซลมอนมาสี่โตครับ เอาขึ้นมาให้เบิ่งสองโตเนาะครับ ตัวหนึ่งผมขูดเกล็ดแล้ว ขูดเกล็ดไปเบิ่งว่าคันขูดเกล็ดแล้วมันจะเป็นจั่งซี้ครับ มันก็สิเหลือแต่หนังเนาะ แซลมอนนี่ไซส์ 4 โล 5 โลครับ เห็นบ่ ตัวนี้บ่ได้ขูดเด้อครับ นี่มันก็จะมีเกล็ด นี่แหละ มันจะประมาณนี้แหละครับ ตัวใหญ่แฮงอยู่ครับ นี่คือที่ขูดเกล็ดเด้อครับ นี่พี่น้อง นี่แหละผมใส่นี่แหละ บ่ได้แพงเลยที่ขูดเกล็ด แนวนี้ขูดออกดีอยู่ครับ 60 บาท เอาไว้ขูดเกล็ดนะครับเนาะ เขาก็ขูดขึ้นไปทั้งหัวนะครับเนาะ ทางที่เกล็ดมันนี่แหละ วิธีขูด บ่ขูดแต่มันเลื่อน ฝั่งนี้ ตัวนี้ขูดแล้วแล้ว เบิ่งทีละครับ หางก็ฉีกสิ เกือบส่ำฝ่ามือ ช่วงนี้บ่ได้ไปตกปลา ที่เช็คก็เห็นบ่ครับ เหงือก ตัวนี้ก็บ่ค่อยสดปานใดครับพี่น้อง บ่ค่อยสดปานใด ถือว่าบ่ค่อยสดเลย มันเหงือกมันเริ่มเป็นสีจังซี้แล้ว บางตัวมานี่เหงือกหลายๆ มันจะเป็นสีแดงเลยครับ อันนี้เลือกบ่ได้ครับ เพราะว่ามันมาอยู่ในกล่องแพ็คเนาะ เขาก็มา เขาก็จะแหกท้องให้แนวนี้มาเลยครับ เขาจะแหกเอาเครื่องในออก เขาจะแหกเครื่องในออก ตัวนี้ก็ถือว่าบ่ค่อยสดปานใดครับ การขึ้นปลานี่ขาดผ้าบ่ได้เลยครับ เอาไว้เช็ดมือ มันจะมาลังสิมาครับ เบิ่งเอกสาร
แป๊บที่ปลาหมึกให้เยอะเนี่ย
เอกสารมันก็สิระบุว่า ไซส์นะครับ ไซส์ 56 ครับ ไซส์ 56 จำนวนในกล่องนี่สี่โตนะครับ นี่คือน้ำหนักครับที่มา ส่งมาจากประเทศนอร์เวย์ครับ อันซุมนี่คือกระดาษแผ่นนี่คือติดมาตั้งแต่บริษัทประเทศนอร์เวย์นะครับ ถามความเหมือนเสา แต่ว่าแผ่นนี้นี่เป็นบริษัทของไทยครับ เป็นซัพพลายเออร์ที่เขาเจ้ารับ เป็นซับที่เขาเจ้ารับเข้ามา เขาเจ้าก็มาติดตัวนี้มาอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ตัวนี้คือเอกสารของปลาครับ เอามาให้เบิ่งคร่าวๆนี่นะครับพี่น้อง มันบ่ได้ไปตกปลาเนาะ ลังเขาเจ้าก็ใส่มาแบบดี น้ำแข็งเต็ม ปลาซุมนี้ขี่เครื่องบินมาครับ คลิปนี้คลิปสั้นๆเด้อพี่น้องครับ นี่ละหน้าตามัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดเข้ามารับชมครับพี่น้องครับ แต่บ่กดติดตามช่องก็ฝากกดติดตามนำแน่ครับ ในครัวก็จะวุ่นวายกันเล็กน้อย ส่วนปลา ส่วนใหญ่ไซส์ 5-6 นี่มันก็จะใส่มาได้แค่สี่โตครับ มันจะมีไซส์น้อยๆที่ว่า 3 โล 4 โลนั่น ซุมแนวนั้นมันจะได้ห้าโตครับ ลังหนึ่งเขาเจ้าใส่มาห้าโตครับ แต่อยู่ร้านส่วนใหญ่ใส่ 4-5 ใส่ 5-6 ครับ แล้วแต่ช่วง ส่วนราคาก็โลละ 200 300 แล้วแต่ช่วงครับ แล้วแต่ช่วงมันอัน ช่วงมันถูกมันแพงครับ หน้าใดช่วงปลาหลายก็สิราคาถูก คือปลาบ้านเฮาทั่วไปนี่ละมั้งครับ เด้อผู้ใด ปลาใหญ่นำบ้านเฮาก็พอมีอยู่ครับ ไผอยากได้แนวไปขูดก็ไดโซะครับ ผมซื้อมาแต่ไดโซะ 60 บาทครับ ที่ขูดอยู่ในไดโซะ 60 บาท เป็นร้านญี่ปุ่นนะครับ ไดโซะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆที่มารับชมครับ สวัสดีครับ